เมื่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีบทเรียนกับการซื้อมาขายไปนักเตะแบบไม่ค่อยคุ้มค่าและจากการโดนพิจารณาการผิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกที่สำคัญต้องมีการปล่อยตัวนักเตะที่ดูแล้วคุ้มค่าในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อลดภาระรายจ่ายของสโมสรที่สูงเกินไปล่าสุดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทีมยังต้องหานักเตะเข้ามาเสริมทีมแต่ก็อยากได้แบบไม่หนักกระเป๋าจนเกินไปโดยมีรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อดังอังกฤษว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องข้อเสนอและตอนนี้ขึ้นอยู่กับโทซินอาดาราบิโอโยแล้วว่าตัดสินใจเลือกเซนต์เจมส์ปาร์คเป็นตัวเลือกต่อไปหรือไม่ทางนิวคาสเซิลอยากเร่งเจรจาช่วงปรีซีซั่นก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ตามรายงานยังระบุอีกว่าอาดาราบิโอโยตกลงกับรายละเอียดหลักของสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังเหลือรายละเอียดปลีกย่อยบางประการที่ต้องการให้นิวคาสเซิลปรับปรุงแก้ไขคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆและสาลิกาดงมีโอกาสสูงที่จะได้เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวด้วยเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบหก ปีเป็นที่หมายตาจากหลายทีมทั้งในพรีเมียร์ลีกและลีกอื่นในยุโรปส่วนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยากจะปิดดีลครั้งนี้มากเพราะดูแล้วคุ้มค่าเนื่องด้วยข้อหาการละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกเพราะทีมยังต้องควบคุมงบการเงินที่สำคัญตัวนักเตะเองก็ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับฟูแล่มอีกด้วย